สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมนายคัมภีร์ค้าของครับอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องครับวันนี้นะครับมาตามสัญญาครับที่เคยบอกไว้ว่านะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมความแตกต่างระหว่างรถรุ่น Luxury แล้วก็ Elegant นะครับ All New Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับตอนนี้ทุกท่านดูสองคันที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านอยู่นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันไหมนะครับเริ่มจากไฟหน้ากระจังหน้านะครับต้องบอกเลยครับว่าทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเป็นอย่างยิ่งครับสเปคเดียวกันทุกอย่างเลยครับไฟหน้านะครับเป็น Bi-Beam แอล อี ดี นะครับตัวนี้ฮะไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกอย่างนี้อีกเช่นกันนะครับก็คือลักษณะเหมือนกันเลยนะครับแต่นะครับเห็นไหมฮะ เข้ามาใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับมีอะไรครับ นะฮะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทั้งหมดสี่จุดครับตัวนี้ฮะ นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดสี่จุดนะครับส่วนตัวนี้ครับนี่ฮะไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีนะฮะนี่ไม่มีนะครับตัวนี้ฮะนี่ครับ แล้วก็นะครับมาดูด้านบนนะครับเสาอากาศครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบหนวดกุ้งนะครับคือตัว Luxury นะครับเป็นแบบหนวดกุ้งนะครับมาทางด้านนี้ครับเสาอากาศอยู่ทางไหนเอ่ยนะครับเสาอากาศจะอยู่ทางด้านหลังด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับรับสัญญาณของ วิทยุนะครับตัวนี้ก็รับสัญญาณของวิทยุเช่นกันนะครับส่วนนะครับของไฟ นะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะเหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวก็จะเหมือนกันลักษณะแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับแล้วที่นะครับสองตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับที่ให้แรงม้านะครับสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับในการที่จะขึ้นทางชันนะครับหรือมีการบรรทุกคนไปทั้งหมดเจ็ดคนนะครับเต็มอัตราทุกที่นั่งเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ให้แรงบิดนะครับในการขึ้นทางชันหรือบรรทุกของหนักๆเข้ามานะครับ ก่อนนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับที่รอบกว้างๆคือ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับก็บอกเลยครับว่าขึ้นเขาได้สบายๆนะครับเพราะว่าบางท่านบอกว่าถามว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับจะขึ้นภูทับเบิกไหวไหมจะขึ้นเชียงใหม่ไหวไหมอันนี้ต้องบอกว่าสบายๆอย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมนะครับกับเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดครับตัวนี้นะฮะ แล้วราคาล่ะครับเป็นยังไงบ้างนะครับอ่านะครับถ้าเกิดว่าในรุ่นของตัว Elegant นะครับในรุ่นของ Elegant สีขาวมุกนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับรุ่น Luxury นะครับสีขาวมุกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าราคาแตกต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ แตกต่างกันอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันมาอีกนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันอันดับแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปครับของตัวนี้นะครับตัวของ Elegant ตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่ แปด จุดนะครับด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะครับช่วยในเรื่องของการจอดเข้ารถในซองแคบๆได้อย่างง่ายดายนะครับส่วนตัว Luxury ตัวนี้ถูกกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตรงนี้ต้องใช้ทักษะของตัวเองนะครับตรงนี้ฮะตัวนี้นะครับนี่เสาอากาศครับนี่แบบนี้ครับเสาอากาศเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เสาอากาศจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะนี่นะครับ แล้วก็สำหรับในตัวของรุ่นนะครับของรุ่นตัว Elegant นะครับจะมีด้วยกันอยู่หกสีนะครับก็คือจะมีสีขาวมุก คือสีที่โชว์อยู่นี้นะครับมีสีแดงครับสีดำสีบอลเทาสีบอลเงินแล้วก็สีน้ำตาลนะครับส่วนในตัวของ Luxury นะครับจะมีด้วยกันสามสีนะฮะ จะมีด้วยกันสามสีนะครับตัวนี้ครับ นะฮะสีขาวที่โชว์อยู่นะครับแล้วก็สีบอลดำแล้วก็สีบอลเงินนะครับที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ Luxury จะมีด้วยกันสามสี แต่ถ้าเกิด Elegant นะครับจะมีด้วยกันหกสีนะครับมาดูส่วนอื่นกันครับว่าสำหรับตัวล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางนะครับให้มาขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับตัวนี้นะครับของตัวแม็กขนาดขอบสิบแปดนิ้วยางสอง หกศูนย์นะครับตัวนี้ฮะ นี่ครับนะฮะนี่ ยางสองหกศูนย์นะครับของตัว Elegant นะครับยาง Elegant นะครับนี่ฮะ ยางสองหกศูนย์นะครับคราวนี้เรามาดูของตัว Luxury นะครับก็ให้มาขนาดเท่ากันนะครับก็ให้มาขนาดเท่ากันเลยนะครับให้มาขนาดเท่ากันนะครับนี่ เรามาดูกันอื่นครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันอีกภายนอกนะครับไฟหน้าเหมือนกันนะครับแตกต่างกันไปแล้วบางส่วนนะครับเนี่ยมีโครเมียมตรงนี้เข้ามาให้เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ของ Elegant นะครับจะมีโครเมียมตั้งแต่ ประตูด้านหน้านะครับยาวไปถึงนะครับด้านท้ายนะครับถึงด้านท้ายเลยนะครับ Luxury ล่ะครับมีไหม Luxury จะไม่มีเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นสีดำ นะครับสีดำด้านเข้ามาให้ยาวแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ส่วนที่ แตกต่างกันเข้ามาอีกนะครับก็คือ เห็นไหมฮะ ตัวของ Elegant นะครับจะมีตัวระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ บี เอส เอ็ม มีเข้ามาให้นะครับคือตัวที่ สามารถที่จะเตือนนะครับว่ามีรถทางด้านหลังจะแซงขึ้นมานะครับจะมีไฟโชว์ให้แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราจะเปลี่ยนเลนเราจะเลี้ยวนะครับ ถ้าเกิดมีรถด้านหลังจะแซงขึ้นมาตัวนี้จะกระพริบมาให้นะครับตัวนี้จะกระพริบมาให้นะฮะมาดูของ Luxury กันก่อนครับว่ามีไหมนะครับ Luxury จะไม่มีตัวนี้เข้ามาให้เห็นไหมครับตัวนี้อันนี้ก็คือความแตกต่างกันอีกนะครับหนึ่งจุดนะครับ ตัวของ ตัวของตัว Luxury นะครับจะเป็นกุญแจนะฮะ จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับนี่ฮะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมยนะครับพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมยนะครับตัวนี้ก็มีที่เสียบนะครับส่วนตัวของ Elegant นะครับของ Elegant นะครับจะเป็นกุญแจมาให้แบบนี้ครับนี่เห็นไหมฮะเป็นกุญแจแบบนี้เข้ามาให้นี่ครับเห็นไหมฮะสามารถที่จะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับแล้วเราไปดูด้านท้ายกันครับ นะฮะ ด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์นะครับด้วยกันสี่จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้วยกันสี่จุดนะครับนี่ด้านท้ายนะครับนี่นะฮะเสาอากาศนะครับมีมาให้สปอยเลอร์มีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้โลโก้ตัวใหญ่ๆเหมือนกันเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับนี่ตัว Luxury นะครับไฟท้ายมีมาให้ลักษณะเหมือนกันทุกประการนะครับมีเหมือนกันทุกประการนะครับแต่เซ็นเซอร์นะครับด้านท้ายจะไม่มีเห็นไหมครับเซ็นเซอร์มาให้ด้านท้ายไม่มีนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีสปอยเลอร์เข้ามาให้เช่นกันนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายกันนะครับตัวนี้มีกล้องเข้ามาให้นะครับสำหรับตัว Luxury คราวนี้มาดูวิธีการเปิดฝาท้ายนะครับเห็นไหมฮะ การเปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้จะไม่มีตัวล็อกนะฮะ จะไม่มีตัวล็อกนะครับจะไม่มี ตัวเปิดด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับตัว Luxury จะต้องใช้มือเปิดครับ แล้วดึงมันออกมาดึงมันออกมาครับเนี่ยมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่สงสัยตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับน่าจะทำเอาไว้สามารถใส่เพิ่มได้หรือเปล่านะครับในรุ่นนี้นะฮะเวลาที่จะปิดครับก็ดึงมันลงมาครับ นะฮะ ดึงมันลงมานะครับแล้วก็ กดมันลงไปครับแบบนี้นะฮะกดลงไปแบบนี้นะครับมาดูทางด้านของตัว Elegant นะครับ Elegant นะครับเปิดนะครับ จากรีโมทได้นะครับนี่อ่าลองเปิดดูนะครับ นี่ฮะเปิดดูครับ เห็นไหมฮะ ประตูเปิดแล้วครับ เห็นไหมครับ เปิดจากด้านท้ายได้เออเปิดเปิดจากด้านท้ายก็ได้เปิดจากที่รีโมทก็ได้นะครับก็จะมีนะครับนี่ปุ่มตรงนี้เวลาเปิดปิดประตู เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือนะครับตัวของ Elegant นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้นะเพิ่มความสะดวกสบายเราจะปิดตรงนี้ก็ได้ครับนี่ปิดตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับปิดแล้วนะครับปิดแล้วครับ เห็นไหมฮะนี่ปิดแบบนี้นะครับ จะเปิดจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ ที่เปิดอยู่เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มไว้ล็อกรถนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ถ้าได้ยินเสียงตีดๆอยู่เพราะว่าประตู ด้านหน้ามาครับไม่ได้ปิดนะครับก็จะร้องเตือนแบบนี้เห็นไหมครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะครับเปิดตรงนี้ได้นะครับนี่เปิดออกมาอย่างนี้เลยเลยนะฮะนี่ นี่ครับ นี่ฮะอ่าเปิดไว้ก่อนนะครับ คราวนี้มาดูความแตกต่างกันอีกนะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Elegant กันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิด ประตูท้ายสักนิดนึงนะครับอ่าปิดจากรีโมทได้นะครับนี่ อ่า เดี๋ยวเอาไว้ปิดจากด้านในให้ดูดีกว่านะครับนี่นะฮะนี่เราสามารถปิดจากตรงนี้ได้เห็นไหมครับนี่ นี่ครับประตูมันก็เริ่มปิดลงมาแล้ว นี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้ไฟหน้านะครับไฟหน้าของตัวนี้นะครับจะไม่มีตัวตั้งเห็นไหมครับเพราะว่าตัวนี้จะปรับตั้งอัตโนมัตินะครับจะปรับตั้งอัตโนมัตินะฮะแผงข้างประตูนะครับนี่ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับสีเดียวกันแบบนี้นะครับที่พิเศษเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับจะเพิ่ม piano black เข้ามาให้ตรงนี้นะครับนี่เข้ามาให้นะฮะ เบาะด้านผู้ขับนะครับก็จะเป็นแปดทิศทางเช่นกันนะครับถุงลมตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดหกลูกนะครับจะมีทั้งหมดหกลูกนะครับมีที่ด้านหน้าสองลูกนะครับด้านหน้าสองลูกเบาะคู่หน้านะครับอีกสองตัวนะครับแล้วก็ แผงข้างนะครับแผงข้างทั้งสองข้างเนี่ยเป็นม่านถุงลมเข้ามาให้นะครับเห็นไหมนี่ครับแล้วกระจกข้างหน้าตรงนี้นะครับกระจกข้างหน้าตรงนี้ครับจะเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะครับกรณีที่ว่าเราขับกลางคืนแล้วนะครับมีรถคันหลังเปิดไฟสูงนะครับตัวนี้ก็ปรับให้อัตโนมัติไม่ต้องปรับเองนะครับ ไฟนะครับที่ม่านบังแดดนะครับ กระจกเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ นี่ฮะปึ๊บจะมีไฟให้แบบนี้ด้วยเห็นไหมครับในรุ่นของ Elegant นะครับจะมีให้แบบนี้นะครับทั้งด้านผู้ขับขี่แล้วก็ด้านผู้โดยสารนะครับจะมีมาให้นะครับหน้าจอนะครับ จะมีขนาด เก้า นิ้วนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้นะฮะจะเป็นระบบกดเห็นไหมครับเนี่ยฮะระบบกดเปิดสตาร์ทนะครับ นะฮะระบบกดสตาร์ทนะครับระบบกดสตาร์ทแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับนี่เป็นแบบขนาด เก้า นิ้วนะครับแต่ไม่มีแผนที่นะนะครับไม่มีแผนที่เพราะมันสามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็เป็น Air Auto สามารถที่จะแยกซ้ายขวาได้นะครับ Air ตัวนี้นะครับก็ป้องกันผุดฝุ่นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ แล้วก็มีนะครับระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ขึ้นลงทางชันนะฮะ อี เอส ซี ที ซี เอส นะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันส่วนการส่ายของตัวลากพ่วงกรณีที่ว่าเรามีการไปลากพ่วงเช่นแถวพัทยาอะไรต่างๆที่เขาเอาไปลากเรือนะครับมี auto brake hold นะครับนี่เห็นไหมมีให้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีให้นะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับนี่ ก็บุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็บุนุ่มมาให้ทั้งหมดเช่นกันนะครับนี่ก็เปิดแอร์ด้านหลังมีมาให้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะด้านหน้านะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเบาะของผู้โดยสารฝั่งทางโน้นนะครับก็จะเป็นนะครับปรับ อัตโนมือนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับจะมีไฟฟ้าเฉพาะตัว Ultimate เท่านั้นนะครับมาดูด้านตอนที่สองนะครับตอนที่สองนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับจะมีลำโพงด้วยกันทั้งหมดอยู่แปดตัวนะครับลำโพงด้วยกันทั้งหมดอยู่แปดตัวนะครับที่วางแก้วที่วางขวดน้ำนะครับมีมาให้ครบนะฮะ นี่ครับมีที่พนัก วางแขนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้ดึงออกมาได้เหมือนกันมีให้นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ มีที่ชาร์จไฟเหมือนไฟบ้านเลยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตรงนี้สามารถเสียบปลั๊กพ่วงนะครับออกมาต่อเล่นคอมเล่นเอ่อเอ่อต่างๆพวกนี้ได้นะครับเสียบเนี่ยแต่ผมบอกเลยนะหุงข้าวได้แต่ไม่สุกนะครับอันนี้ก็เสียบ ยู เอส บี เห็นไหมฮะเสียบ ยู เอส บี เข้ามาให้ได้นะครับที่ ห้อยถุงแกงนะครับ ที่จับขึ้นนะครับมือจับขึ้นต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็มีนะครับนี่ก็มีเห็นไหมฮะตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็การพับเบาะง่ายๆนะครับเนี่ยฮะพับขึ้นต่างๆพวกนี้นะครับง่ายๆนะครับมีตัวนี้นะครับเมื่อเราเปิดพัดลมที่ด้านหน้าแล้วนะครับก็สามารถปรับความแรงที่ด้านนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ด้านนี้ได้นะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัว Ultimate นะครับอของตัว Elegant นะครับขอโทษทีนะครับของตัว Elegant นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือนะครับระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับระบบ อาร์ ซี ที เอ ก็คือนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราถอยออกจากซองนะครับมีรถขับผ่านเข้ามานะครับระบบจะทำงานร่วมกับ บี เอส เอ็ม นะครับในการที่จะ มีเสียง เตือนนะครับจากภายในรถนะครับพร้อมกับกระพริบที่กระจกมองข้างนะครับว่ามีรถผ่านเข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยที่ระบบ Elegant มีเข้ามาให้นะครับคราวนี้เราไปดูภายในนะครับของตัว ดูภายในของตัวเออเขามาดูตรงนี้ก่อนครับว่าตัวเบาะนะครับตัวนี้เป็นยังไงนี่เบาะมันจะเป็นเบาะ ปรับอัตโนมือนะครับ ช่องเก็บของครับ นี่เห็นไหมครับมีมาให้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ใส่ช่อง ซี ดี ของตัว Elegant นะฮะ Ultimate ครับขอโทษทีนะครับอันนี้ก็ที่เก็บของนี่ฮะนี่ที่เก็บของนะครับนี่นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่พิเศษเลยนะครับสำหรับของตัว Elegant นะครับ ที่พิเศษเลยนะครับของตัว Elegant นะฮะเมื่อเราปิดสวิตช์นะครับเมื่อเราจะกลับ เราปิดประตูแล้วนะครับเราจะกลับแล้วนะฮะ เนี่ยมันจะดังหนึ่งครั้งทั้งที่ไม่ได้กดอะไรนะครับเนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเห็นไหมผมไปชูเข้ามานะครับแล้วถ้าเกิดห่างจากของตัวรถนะครับประมาณสามเมตรนะครับ รถมันจะล็อกเอง นะฮะเนี่ย ตอนนี้รถมันล็อกแล้ว นะครับรถมันล็อกแล้วนะฮะผมดึงนะครับผมดึงนะฮะเนี่ยผมดึงประตู แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วนะฮะก็สามารถที่จะเปิดประตูแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นของ Luxury กันนะฮะภายในว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ครับของ Luxury นะครับภายในก็จะเป็นลักษณะ คล้ายกันเลยนะครับแผงประตูนี่คล้ายกันเลย เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นสี น้ำตาลเหมือนกันนะครับเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือตรงนี้ครับเห็นไหมฮะสิ่งที่แตกต่างกันนะครับคือตรงนี้นะครับเพราะตัวนั้นจะเป็น piano black แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัสดุคุณภาพดีนะครับมาทางด้านนี้ครับอันนี้จะมีที่ปรับไฟเห็นไหมครับที่ปรับไฟสูงต่ำนะครับอ่าเสียงมันดังเดี๋ยวเรา เสียบกุญแจนิดนึงเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับเราฝั่งทางนู้นเขากดสตาร์ทเอานะครับเป็นกุญแจแบบ อัจฉริยะนะครับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบเสียบแล้วก็มีสัญญาณการขโมยเข้ามาให้ในตัวนะครับ นี่ครับแผง ของพวงมาลัยนะครับผมบอกเลยเหมือนกันเลยพวงมาลัยนะครับเป็นนะครับตัวนี้ cruise control แบบล็อกความเร็วนะครับไม่ใช่ระบบแปรผันนะครับทั้ง Elegant นะครับแล้วก็ของ Luxury จะไม่ใช่ระบบแปรผันนะครับแผงหน้าปัดเป็นลักษณะเหมือนกันแบบนี้นะครับก็คือนะฮะเป็น เอ็ม ไอ ที M เอ็ม ไอ ดี นะครับแบบ ที เอฟ ที คือให้ความชัดเจนนะครับมองง่ายนะครับตัวนี้ฮะนะฮะที่ขึ้นมือเปิดมีเหมือนกันนะครับไฟตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับของตัว Luxury จะเป็นแบบปรับอัตโนมือนะครับนี่ปรับอย่างนี้ครับนี่เวลาเขาเปิดไฟมาใส่นะครับแต่ถ้าเกิด Elegant นะครับก็จะเป็นปรับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะครับหน้าจอนะครับของ Luxury จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับสามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้เหมือนกันนะครับมีช่องเสียบของตัวสายตัวนี้ให้เหมือนกันพวกนี้มีมาให้เหมือนกันเลยนะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเปิดปุ่มเปิดไฟอะไรมีเหมือนกันหมดนะครับนี่นะฮะเนี่ยปุ่มเปิดไฟมีไฟตัดหมอกอะไรให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูความแตกต่างกันต่อนะครับว่า อะไรมีความแตกต่างกันอีกนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะนะครับของคูแม็กเหมือนกันนะครับ นะ ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะแตกต่างกันเนี่ยฮะตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นสีเงินนะฮะตอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเตอตัว Elegant นะครับจะเป็นโครเมียมเข้ามาให้นะครับจะเป็นโครเมียมเข้ามาให้นะฮะ นี่ครับมาดูด้านตอนสองนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับแตกต่างกันตรงนี้นะครับลำโพงมีให้หกตัวนะครับของตัวนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างเข้ามาอีกนะครับก็คือตัวนี้ครับเห็นไหมฮะตัวของ Elegant นะครับจะเป็นเสียบไฟบ้านได้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเสียบไฟแบบนี้ได้นะครับนี่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่แรงต่างได้นะครับ ตัวนี้นะครับของตัวนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะ วางแก้วได้นะครับเหมือนกันนะฮะนี่นะครับต้องบอกเลยครับว่าความใหญ่ความกว้างทุกอย่างต่างๆเหมือนกันทั้งหมดเลย นะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับเพิ่มความแรงของลมนะครับตัวนี้ก็พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ฮะเบาะสามารถปรับเอนปรับอะไรได้เหมือนกันหมดทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ ความใหญ่ความกว้างนะครับของตัวรถเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าแล้วครับว่า ชอบแบบไหนอย่างไรนะครับกับราคาที่แตกต่างกันอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาที่แตกต่างกันอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแตกต่างกันที่อะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดแปดจุดนะครับที่แตกต่างกันนะครับระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราจะเลี้ยวมีสัญญาณเตือนนะครับว่ามีรถข้างหลังแซงขึ้นมานะครับหรือ ตัว อาร์ ซี ที เอ นะครับถ้าเกิดว่าเราถอยรถนะครับมีตัวเตือนว่ามีรถด้านหลังวิ่งเข้ามานะครับตัวนี้เห็นไหมฮะแล้วก็ความสะดวกสบายภายในที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับระบบแอร์ขนาดของจอนะครับที่แตกต่างกันระหว่างเก้านิ้วกับเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติกับแอร์แบบปรับเองนะครับตัวนี้นะฮะเสาอากาศนะครับที่แตกต่างกันประตู ท้ายนะครับที่แตกต่างกันนะครับเป็นไฟฟ้ากับแบบเมนวลนะครับ ให้ทุกท่านตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับตัวนี้ราคาแตกต่างกันอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้นำมาเทียบให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ วันนี้ก็ฝากคลิปดีๆเอาไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันอ่าแล้วยืมบอกนะครับอย่าลืมบอกว่าสิทธิพิเศษนะครับที่ทุกท่านจะได้ในช่วงนี้ก็คือราคาพิเศษที่แจ้งไปนะครับแล้วนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับหรือว่า MU-X นะครับ MU-X นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะได้ฟรีคูปองนะครับค่าตรวจเข้าตรวจเช็คศูนย์นะครับส่วนรถเข้าตรวจเช็คนะครับค่าอะไหล่นะฮะครั้งละแปดร้อยบาทจำนวนสิบครั้งนะครับโดยเข้าศูนย์นะครับที่ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหกเดือนแรกนะครับตัวนี้นะครับได้ฟรีถึงสิบครั้งเลยทีเดียวนะครับช่วยลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าได้เยอะเลยนะฮะมองตรงนี้เหมือนกันจริงๆนะครับมองตรงนี้เหมือนกันมากนะครับตัวนี้ฮะนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับตัวนี้เป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับรักษาสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆจะลงมาให้ชมกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ